แบบว่า
หนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยค่ะ
ยัง
คือวันที่
อ่ะไม่อย่างนั้นเรามีอะไรจะสารภาพก่อนที่
คือตอนเกิดเรื่องอะค่ะหนูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
มันกินอยู่หรือเปล่า
ผู้ชายคนนั้นของใครของพี่มิก
สรุปมาเอ็กแม
เออผู้ชายคนนั้นของพี่มิกคือใครรอยสัก
อ่ะเราจะพูดที่นี่ที่แรก
เออแล้วก็พูดแทนคนอื่นเขาด้วย
เป่ายิงฉุบกันว่าใครจะพูด
ปากสามสองหนึ่ง
เนี่ยถามแล้วเนี่ย
อ่ะผู้ชาย
ถามแล้วเหรอ
ผู้ชายรอยสักคนนั้นเป็นแฟนใหม่ของพี่มิกจริงไหม
เอาเอาจริงๆแล้วหนูไม่รู้เลย
โอ้
เพราะว่า
พวกหนูไม่รู้เลย
ต้องไปตาโตอ่ะ
ดารามาก
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหนูอยู่ฝรั่งเศส
ใช่หนูหนูเพิ่งกลับเพิ่งกลับมาวันนี้เลยค่ะ แล้วก็
หนูจะเห็นแค่ในคนเป็นก่อนหน้านี้ว่าพี่เมย์เขาลงผู้ชายคนนี้เพราะว่าจะได้ยินเต้นๆเนาะอยู่ในบ้าน
ยืนเต้นๆแล้วเรา
แบบแฟนใหม่เหรอทำไมเขามีไวจังเขาไปหาจากไหน
เออแล้วตกใจไหม
แอบตกใจตกใจ
แต่ถามว่าเราก็แอบมีอารมณ์กรุบๆเช่นกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ยจนสักพักนึงเสร็จปุ๊บเขาเริ่มมีคอนเทนต์คู่กันถ่ายรูปคู่กับรอยสักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มแบบอ้าวหรือว่าเป็นแฟนใหม่จริงๆวะอะไรอย่างเงี้ยมันไวได้ขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจเหมือนกัน ทีนี้ประเด็นที่หนูตกใจคือประเด็นที่กระเทยเถียงกันว่าแฟนใหม่ที่จะเป็นใครทำอาชีพอะไรโบ้เบ้หรือเปล่าในขณะที่ทางเราผู้ที่พยายามหามาเกือบสามสิบปีแล้วเรามีแฟนเนี่ยเราก็พยายามคิดว่าไม่ต่อให้เราจะทำอะไรก็ตามแต่เราสามารถมีแฟนเป็นเป็นอาชีพตรงไหนก็ได้ต่อให้ผู้ชายจะเละเทะมาก่อนเราก็เอาได้ถ้าเราแบบว่ามีอารมณ์ร่วมอะไรอย่างเงี้ยคือหนูยังหาแฟนไม่ได้ไงหนูก็ตกใจว่าทำไมคนแบบว่าห้ามมีแฟนแบบนั้นที่แบบงานการงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอมันเกิดการนี้เราได้ถามพี่มิกไหมว่าสรุปแล้วเขาคือใครเพราะว่าเราชอบใส่ใจไง
เรายังไม่ได้คุยกับพี่
จริงๆยังไม่คุยเลย
เลย เอ้ยเพิ่งลงเครื่องเมื่อ
ไม่มีถามในไลน์กลุ่ม
เออไม่มี
ลองสาบาน
เปิดอ่ะเปิด
ไม่มีจริงๆสาบานได้เลยไม่มี
ไม่มี
อาสาบาน
ไม่มี
ไม่มี
หรือเพิ่งถามว่าหรอคุยไม่ได้ถามนะ
กูก็ยังไม่ได้ถาม
ไม่ไม่มีคือไม่ได้คุยอะไรกันเลย
พวกเธอพวกเธอไม่ห่วงเขาหรอเพราะว่ามัน
คือก็มีมีแต่ห่วง
มีห่วง
ในกลุ่มพี่นัทก็จะบอกว่าให้ให้พี่นัทช่วยโพสอะไรไหมเพราะว่าหนูหนูโพสไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยของหนูพี่นัทบอกว่านัทนิสาก็บอกว่าช่วยโพสพี่หนูบอกว่าไม่มีเจโอเคหนูโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันสักเหมือนคอนเทนต์เต้นคู่กันอีกใช่ไหม
มีเต้นอีก
ยืมยืมแฟนมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เหตุผลไม่ได้ถามกันเลย
แฟนตกลงมีแฟนเหรอ
ไม่
ไม่ไม่รู้ไม่รู้แฟนใคร
อ้าวใครเลย
แล้วสรุปว่าเป็นแฟน
เออสรุปเขามีแฟนไหมหรืออะไรเราก็ไม่รู้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราจะกลับไปใส่ใจไหมหรือว่ายังไงเพราะสังคมเรียกร้อง
ก็
อาจจะมีกลุ่ม
อาจจะมีกลุ่มเรื่องราว
หลัง หลังจบขอบ
เออเราก็อยากรู้เรื่องราว
แล้วต้องทำเป็นคอนเทนต์อีกไหมจ๊ะเราต้องทำเป็นคอนเทนต์อีกไหม
ก็อาจจะมีนิดนึง
นิดนึงนิดนึงจะเกิดคอนเทนต์ได้อีกนิดนึง
จริงๆเรารู้สึกไงการที่พี่มิกก็คือ เลิกกับแฟนเก่าปุ๊บผ่านไปที่จะมีแฟนใหม่แล้ว
จะบอกว่าพี่มิกเขาเป็นคน move on มาอยู่แล้ว
เขาชอบมีแฟน
เออเขาเป็นคน move on มาแล้วเขาเป็นคนชอบมีแฟนคือแบบว่าผู้ชายจะรอทักหาเขาเยอะมากอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเลย
อันนี้เรื่องจริงหนูเคยเห็น
หนูเคยนั่งวิเคราะห์กันว่าทำไมวะหรือว่าหรือว่าพี่มิกชอบเสื้อวงเสื้อวงเออหรือมีไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มีดาราช่องน้อยสีทักมาคุยด้วยนะ วันที่เลิกหนูเห็นแชท
ประเด็นใหม่
ข่าวนะคะ เอแคร์ไม่รู้ข้าพเจ้าไม่
เอา
เขาบอกข้าพเจ้าไม่เล่น
หนูว่าเห็นว่าแบบเออเขาก็
เอาหรอ
ไม่
หล่อไหม
ลงว่า
ไม่เพราะว่า
เออเราหล่อไหม
หล่อ
เดี๋ยวใบให้สูงร้อยแปดสิบขึ้น
เออ
ขาว
เล่นบาสหรือเปล่า
ว้า
วะ
ยขอบคุณค่ะ
ไม่เพราะว่าเพราะเพราะเพราะว่าตามที่นาราเม้นบอกว่ามีทั้งพระเอกซีรีส์วายไปจีบพระเอกไปจีบอะไรนะ
เออ คืออย่างนี้
คือไม่ชมจีบเนาะ
พอพอพี่มิกเขาเป็นนักแต่งเพลงเนี่ยก็จะมีคนแบบว่าทักหาเขาเยอะเขาอ่ยากร่วมงานด้วยหรือว่าอยากจะอะไรใดๆด้วยอะไรอย่าง
ใช
ร่วมงานคือร่วมงานอะไร
เงี้ย ก็เช่นงานแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ก็จะมีแบบว่าศิลปินหน้าใหม่แบบทักหาเขาเยอะเพราะว่าพี่มิกเขาเพิ่งเปิดค่ายวันเลิฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคนหน้าใหม่เยอะ
อ่า อ่า มีอะไรเสริมไหมกับคนนั้นร้อยแปดสิบมีอะไรเพิ่มไหม
ไม่มีค่ะให้โจทย์ไปแค่นี้ค่ะ
แต่น่ารัก
แต่น่ารักค่ะน่ารักเลย